สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พามาเก็บผักเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่เฮา ต้องฟ้าวเก็บผักก่อนนะ คือจั่งฝนสิตกนี่ ฟ้าก็ครึ้มมาแล้ว ว่างหั้นนี่ก็รินปล่อยๆ อยู่เนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆ โมงเนาะ ฝนก็สิตกหำหัว นุ่นก็ขี่จักรยานมาเด้จ้ะนี่ เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักเลยจ้ะ มื้อเช้านี้ก็มาหดน้ำข้าวเนาะ อันนั้นนุ่นปลูกดอกไม้เด้จ้ะ ที่เห็นอันคุ้มๆ ไว้น่ะเนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปในเฮาเด้อจ้ะ นี่ ผักที่สิมาเก็บเด้อจ้ะ มื้อนี้ ฝนรินแล้ว ผักที่สิมาเก็บ อันนี้ ผักกวางตุ้งเด้อจ้ะ มันใหญ่ส่ำนี้ล่ะ นุ่นก็สิเก็บไปกินแล้ว นุ่นก็ปลูกไปนำกินไปนำ อันนี้ใบมันแหว่งๆ นี่คือว่านุ่นปลูก แต่ว่านุ่นนั่นบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่ ปลูกไปนำกินไปนำเนาะจ้ะ ค่อยๆ เฮาก็สิได้มีผักกินตลอดเนาะจ้ะ นี่ก็ นุ่นก็บ่ได้ปลูกหลายเด้ ปลูกเทื่อหนึ่งนุ่นก็ปลูกส่ำนี้ นุ่นปลูกผักส่ำนี้เด้ หน่อยๆ แล้วก็อันนี้ก็เก็บไว้กิน อันนี้ตอนแรกที่กล้าไปปลูกอยู่เทิงสวนเทิงภูเขา บัดนี้ อันตอนแต่กี้มันน้อย มันใหญ่บ่ทันหมู่ ก็เลยเอามาปลูกนี่จ้ะ ก็งามคือกัน นุ่นก็แต้มผักไป อันนี้ผักกวางตุ้งเด้จ้ะ เขาแต่แต้มมื้อเช้านี่ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งจ้ะ กวางตุ้งไต้หวัน นุ่นก็ปลูกส่ำนี้จ้ะ ปลูกหน่อยๆ พอได้กิน แล้วก็กล้าใหม่ เพราะว่าคันปลูกหลายมันกินบ่ทันเนาะ นี่บ่ได้ฉีดยาคือกัน ก็เลยเป็นฮูต้องป่องแตงแปงจั่งซี้นี่ มดเนี่ยก็มาแล้วนี่ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ปลอดภัย ปลอดสารพิษ บ่มีสารพิษเลย แต่ว่าก่อนปลูกก็มีใส่ปุ๋ยขี้งัวแน่เนาะ ก็กล้าไปนำกินไปนำ ก็เลยมีผักกินตลอดเด้อจ้ะ นี่ผักกินดอก อันนี้มันเป็นผักกินดอกของญี่ปุ่นเด้อจ้ะ นุ่นก็มาเคยกินอยู่ประเทศญี่ปุ่นนี่ล่ะครั้งแรก คือว่าเฮากินยอดมันอันนี้นะ ส่วนนี้นะจ้ะ ตัดหม่องนี้ เอากรรไกรกัด มีดตัดก็ได้ หรือว่าเฮาสิเด็ดก็ได้ แล้วแต่นะจ้ะ แล้วก็ไปผัดกับน้ำมันงา แล้วก็เอาใส่หมู แซ่บคือกันจ้ะ มันสิมีรสชาติความขมน้อยๆ แต่ว่าถ้าเฮาเอาไปผัดใส่กับอันน้ำมันเนี่ย มันสิแซ่บ มันสิรสขม มันสิบ่มีหลาย อันนี้คือว่าดอกเขาเอาไปเฮ็ดน้ำมันเด้จ้ะ ผักอันนี้ นี่จ้ะ อันนี้กวางตุ้งคือกัน อันนี้นุ่นแต้มทีหลัง อันหว่างหนึ่งหั้นนุ่นแต้มก่อน นี่ อีกจักหน่อยก็สิได้กินแล้ว อันนี้เป็นคะน้าใบกาบหอยจ้ะ จักหน่อยก็สิได้กินคือกัน ต้นใหญ่แล้ว นี่ มันสิเป็นอันตุ่มๆ ขึ้นมาจั่งซี้น่ะ คะน้าใบกาบหอย จ้ะ ถ้าอีกจักหน่อยก่อนค่อยได้กิน นี่ก็แม่นเด้นี่ พวกนี้แม่นหมดนี่ คะน้าใบกาบหอย จ้ะ อันนี้แม่นหยังวะติ อันนี้เบี้ยบักพริกนุ่น เบี้ยบักพริกนี่ตั้งแต่ปีกายนี่เด้จ้ะ อันหม่องนี้แต่กี้นุ่นปลูกบักพริกเนาะ บัดนี้นุ่นก็ขุดๆ แล้วก็แบบเอาดินกลบคล้ายๆ กับไถน่ะจ้ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยเนาะ มันก็เลยเกิดเป็นเบี้ยขึ้นมาอีกจ้ะ เดี๋ยวสิได้แยกปลูกก่อนอีกจักหน่อยก่อน อันนี้ก็กะหล่ำปลีนะจ๊ะ กะหล่ำปลี แล้วก็ผักกวางตุ้ง อันนี้ก็กะหล่ำปลี นี่ผัก อันนี้คะน้าใบกาบหอยจ้ะ อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง นี่นุ่นก็เก็บไปกินหลายแล้วนี่ มันแตกออกมาอีกแล้วนี่ ถ้ามันก่อนเด้อ เดี๋ยวสิมากินใหม่ มื้อนี้ก็เก็บกวางตุ้งไปจักสามต้นสี่ต้นก็พอเนาะ เอาไปผัดใส่หมู ก่อนหน้านั้นนุ่นเก็บผักขมไปแล้วจ้ะ ก็สิได้ผักสองอย่างแล้ว แล้วก็ต้องไปเก็บกวางตุ้งไต้หวันหว่างหั้นนี่อีก สามอย่างแล้ว ได้ผักกินกลับบ้านสามอย่างแล้ว อู้ย เพียสะระแหน่ สะระแหน่งามคัก พุ้นน่ะ โอ้ บ่ได้ซื้อหมูอันมาเฮ็ดลาบแหม เดี๋ยวบัดหลังต้องไปซื้อหมูมาไว้ก่อน สะระแหน่ก็งามเด้นี่จ้ะ สะระแหน่กับหญ้าอยู่ใกล้กัน พุ้นสะระแหน่ มาเก็บผักกันเลยจ้ะ นี่จ้า กวางตุ้งเก็บได้แล้ว นี่ เด็ดใบหม่องนี้ออกก่อนจักหน่อย ได้หนึ่งต้น ว่าหั้นเก็บผักกวางตุ้ง บัดนี้ก็เก็บกวางตุ้งไต้หวันเด้อจ้า ผักปลอดสารพิษมันก็เป็นฮูจั่งซี้ล่ะเนาะ ถูกต้องแล้ว นี่จ้า ผักกวางตุ้งไต้หวันเด้อจ้า ที่นุ่นตัดว่าหั้นนี่ก็ได้สามต้นเด้อจ้า เอาสามต้น ก็เอาผัดออกมาก็ได้จานหนึ่งพอดีจ้า นุ่นก็เอาไปผัดใส่กับน้ำมันหอยเนาะ ธรรมดา เดี๋ยวหลังจากนี้นุ่นก็สิไปตัดผักกินดอกอีกเด้อจ้า ดอกสีเหลืองๆ ว่าหั้นหนึ่งเนาะ นี่ผักกินดอกเด้อจ้า ตัดเอาจั่งซี้เลยจ้า แล้วก็เอาไปผัดใส่กับน้ำมันงา อันนี้เดี๋ยวมันสิป่งออกมาใหม่จ้ะ ถ่าให้มันป่งมาก่อน เดี๋ยวก็สิตัดไปกินอีก นี่จ้า ผักกินดอกก็ได้ส่ำนี้เนาะ ก็ได้จานน้อยๆ น้อง จานน้อยๆ จานน้อยหนึ่งนะจ้า ก็มีส่ำใดก็กินไปเด้อจ้า ตอนนี้ฝนตกเด้อจ้า ก็เลยจูงจักรยานมาไว้ในเฮาส์เด้อจ้า นี่ก็สิได้ขี่จักรยานตากฝนกลับบ้านเด้อบัดนี้ ก็เก็บผักไปได้หลายอยู่เด้ ว่างหั้นนี่ ก็ได้ผักโขมเด้อจ้า ผักโขมดอก เอ้ย บ่แม่นดอก ขออภัยค่ะ ฮากสีชมพูนี่ผักโขม แล้วก็มีผักกวางตุ้งเนาะที่นุ่นเก็บไป แล้วก็มีกวางตุ้งไต้หวันเด้อจ้า แล้วก็มีผักกินดอกนี่ค่ะ เอาไปผัดได้นิดๆ หน่อยๆ ก็กินไป มีหลายกินหลายเนาะ มีหน่อยกินหน่อยเนาะจ้า เฮาก็อยู่แบบพอเพียงเนาะ ชีวิตคนอีสานที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ มาเป็นชาวสวนเนาะ ปลูกผักกินผักเด้อจ้ะ วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นุ่นเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ